วันนี้นะครับเราก็มาได้อยู่ในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นประเภทห้องเช่ารายวันรายเดือนนะครับ
อาคารแรกครับก็คืออาคารที่เรายืนอยู่นะครับจะเป็นในส่วนของอาคารเช่าในส่วนของการทำสถานประกอบการครับอยู่ที่หก หกสถานที่ครับแล้วก็ในส่วนที่สองครับก็คือในส่วนของอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของอาคาร A และอาคาร B ซึ่งอาคารนี้ครับแต่ละอาคารครับมีแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตัวต่ออาคารครับและทางด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของรีสอร์ทครับซึ่งจะเป็นรีสอร์ทในส่วนของโดมครับซึ่งอันนี้ครับจะมีแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ครับอีกจำนวน ห้าสิบ ห้องครับซึ่งสถานที่นี้ครับเป็นสถานที่ที่ใช้ไฟเยอะมากๆทางสุมิตราครับก็เลยทำการแนะนำเนี่ยให้ติดระบบไมโครอินเวอร์
ซึ่งจะมีแผงโซล่าเซลล์ครับอยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด แผงครับแล้วก็ตัวไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยตัวรุ่น เอช เอ็ม เอส สองพัน เนี่ย จำนวน สิบสอง ตัวครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยครับว่าในส่วนของระบบไมโครครับด้วยที่ว่าตัวไมโครอินเวอร์เตอร์ครับติดตั้งอยู่ใต้แผงโซล่าเซลล์เนี่ยดังนั้นนะครับสายที่เราเดินไปทางด้านล่าง
จะเป็นสายฝั่ง เอ ซี ล้วนๆเลย
จากทางด้านบนเมื่อกี้นะครับที่เราติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เนี่ยจำนวน สี่สิบแปด แผงเนี่ยในระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ครับจะเห็นว่าเป็นสาย เอ ซี เนี่ยลากลงมาข้างล่างเพียง สอง แผงเท่านั้นเองครับโดยมาโผล่ที่ตรงนี้ครับอันนี้คือตู้ในส่วนของระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ครับเราจะเห็นว่าเรากินพื้นที่ทางด้านล่างเท่านี้เองครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาต่อเชื่อมต่อกับตู้ลูกค้าครับอยู่ที่ตำแหน่งหน้าตู้นี้เลยอันนี้เป็นตู้ย่อยของลูกค้านะครับซึ่งเป็นตู้ย่อยเฉพาะอาคารอาคารนี้เท่านั้นเรามาเชื่อมต่อตู้ย่อยของลูกค้านะครับเพียงเบรกเกอร์ลูกเล็กๆขนาดสามโปนเท่านั้นเองครับซึ่งอันนี้ครับเป็นขนาดที่เราออกแบบไว้เนี่ยขนาดหนึ่งร้อยแอมป์ครับซึ่งจริงๆแล้วครับสามารถเพิ่มโซลาร์เซลล์ได้อีกเนี่ยจำนวน สามสิบหก แผงเลยหรือ ยี่สิบจุดแปดแปด กิโลวัตต์ครับ ซึ่งจากตรงนี้ไปครับตรงนี้จะด้วยที่ว่ามันเป็นตู้ย่อยที่ว่าเป็นในส่วนของร้านค้าเนี่ยในส่วนของ smart meter เราอะครับเราก็ไปเชื่อมต่อกันที่ main breaker ที่อยู่ใต้หม้อแปลงเลยเดี๋ยวเราไปดูจุดนั้นกันเลยครับ
จากเมื่อกี้นะครับก็คือตู้ย่อยในส่วนของร้านค้าลูกค้าเนี่ยครับตู้ย่อยในส่วนของร้านค้าลูกค้าเนี่ยครับจะมาต่อที่เบรกเกอร์ชไนเดอร์ครับขนาดร้อยแอมป์ตรงนี้ ดังนั้นนะครับเมื่อโซลาร์เซลล์ผลิตไฟมาและที่ร้านค้าใช้ไฟไม่หมดนะครับโซลาร์เซลล์ก็จะจ่ายไฟให้กับ อาคารข้างเคียงครับหรือว่าอาคารในส่วนของอาคาร A อาคาร B ได้แต่ถ้าเกิดว่าตัวอาคารครับไม่ได้ใช้ไฟครับเราก็ยังมีในส่วนของตัว Smart Meter ครับตัวนี้ครับจะเป็นตัวป้องกันไฟย้อนครับในส่วนของการ Zero Export ครับ